วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆนะคะทำเมนูคลายร้อนที่ทำง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ เราสามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่าย ๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลูกผสมนะคะอเมริกาโน่ส้มค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำส้มคั้นสดนะคะ แล้วก็ กาแฟค่ะ ส้มกาแฟนะคะ กาแฟจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ใช้กาแฟแค่1ช้อนครึ่งนะคะ1ช้อนชานะคะ ช้อนนี้เนาะก็จะใช้ช้อนครึ่งค่ะ ถ้าใครกินเข้มก็2ช้อนได้เลยนะคะ คั้นเองค่ะสดๆ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่มีส้มสดก็สามารถ ใช้น้ำส้มสำเร็จรูปได้นะคะ ก็เลือก ยี่ห้อที่เราชอบเนาะ แก้วนะคะ น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็ง ยูนิคธรรมดานะคะ เราก็เอามาทุบให้เขาก้อนเล็กนิดนึงนะคะ หรือว่าแถวบ้านใครมีน้ำแข็งหลอดเล็กๆนะคะ ที่เขาใส่กาแฟก็สามารถซื้อมาใช้ได้ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอากาแฟเทใส่แก้วก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ มองไม่เห็นเลย สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ เมนูคลายร้อนวันนี้นะคะ เรามาทำเมนูกาแฟอามิ <laughs> พอตื่นเต้นแล้วก็จะพูดไม่ถูก <coughs> อเมริกาโน่ส้มนะคะทำง่ายๆค่ะ งานนี้ไม่ได้ใช้กาแฟสดนะคะ เราก็จะใช้กาแฟสำเร็จรูปทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลุนี ทำเมนูกินง่ายๆที่บ้านค่ะพี่เมนูคลายร้อน ใส่น้ำส้มแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปนะคะ นี่เลย กาแฟนะคะที่ชงไว้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ โอ้ พระเจ้าเกินค่ะ กาแฟเทไม่หมด โอ้โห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  <laughs> งานเข้างานเข้าเดี๋ยว ใส่น้ำแข็งเยอะเกินไป เลยไม่สวยเลยทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ป้าแวนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำเมนูคลายร้อนทำกินเองที่บ้านง่ายๆนะคะ ใช้กาแฟทีอินวัตไม่ใช่ <laughs> นี่อะไลฟ์สดอะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะพูดผิดพูดถูก ใช้กาแฟสำเร็จรูปค่ะ ก็สามารถทำกินได้นะคะ ถึงแม้ว่า รสสัมผัสนะคะ จะไม่ได้เท่ากับกาแฟสดเนาะ แต่มันก็ทดแทนได้นะคะ ก็เป็นเมนูที่คลายร้อน ได้ดีต่อใจค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แค่ความหอมนะคะ ความหอมแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะกลิ่นของมันอะ ที่แบบเวลาเราดูดแล้วถ้าเป็นกาแฟสดมันจะตีขึ้นจมูกเนาะแต่รสชาติอะ ไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ อร่อยค่ะ ส้มหายไปหมดแล้วกลายเป็นสีโอเลี้ยง <laughs> เร็วมาก กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ทำคลิปก็ <coughs> ใช่ค่ะ พี่รุณีใช่ อร่อยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะ รอออกไปกินข้างนอกมันก็จะไม่ได้ทันใจเนาะเราก็เอากาแฟของเรานี่แหละที่มีอยู่บ้านนี่แหละค่ะทำได้หลายเมนูมากนะคะ เมนูอีกเมนูหนึ่งที่หนูชอบมากก็คือดัลโกน่าคอฟฟี่ ใช้กาแฟสำเร็จรูปเราเนี่ยทำได้เลยค่ะ อร่อยด้วย ใช่ใช่น้องพิมพ์ เนี่ย เปลือกส้มที่เหลือเนี่ย เราสามารถเอามาสครับหลังมือได้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ยืนยันความอร่อยค่ะ หมดแล้วนะคะ จริงๆ ไอ้นี่ มันใส่เขาเรียกอะไรนะ ใส่น้ำในกาแฟเยอะเกินไป หมดแล้วค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าแว่น ขอบคุณพี่ลุนี แล้วก็ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC นะคะที่ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้เข้ามาพิมพ์พูดคุยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ